ครอบครัวตัวกิน เปิดช่อง GMM 25 ก็มีสิทธิ์ได้ Toyota Altis คันนี้จะเป็นโอกาสของแฟนรายการเราที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยแล้วพิมพ์ GMM 25 จะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ อย่าลืมเว้นวรรคตามด้วยชื่อรายการ ครอบครัวตัวกิน แล้วส่ง SMS มาที่ 4642525 ส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก คอยลุ้นกันว่าผู้โชคดีคนต่อไป ต้องเป็นแฟนรายการเราแน่นอน หมดเขตส่ง SMS วันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ประกาศผลทางแฟนเพจ GMM 25 www.facebook.com/gmmchannelfanpage
ได้พบเธอจะเปลี่ยนให้โลกนี้ไม่เหมือนเก่า แต่เมื่อ
เอาละต่อไปเราเดินมาเจอกล้วยที่น่าสนใจแล้วก็จะมีพุทราแล้วก็มีมะยมดองนะจะชิมอะไรเดี๋ยวขอคุณยายชิมหน่อยได้เลย
เพราะว่าจะไม่ชิมครับ
อะไรนะ
แล้วว่าจะไม่ชิมครับ
แล้วว่าจะไม่ชิมทำไมล่ะ
แล้วว่าจะซื้อคุณยายครับ
จะซื้อคุณยาย
อยากอุดหนุนคุณยายค่ะ
อ๋อลูกชายอยากอุดหนุนคุณยายแล้วไม่มีตังค์ป่ะครับ
มีครับ
อ๋อนี่ไงตังค์ฉันเปิดจะซื้อคุณยายอุดหนุนคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะ เอามา5 อันฉันเปิดอยากอุดหนุนคุณยายใช่ไหมครับโอเคขอบสวัสดีคุณยายด้วยขอบคุณครับให้ตังค์คุณยายบอกยายไม่ต้องทอน โอเค อันนี้มะปรางหวานเนี่ยขอชิมหน่อยนะ
ชิมได้อะหวาน อันนี้ก็หวาน
ชอบกินมะปรางหวานอันนี้คือมะปรางหวานกับมะยงชิดมันคนละเรื่องกันมะยงชิดเนี่ยถ้ากินเปลือกด้วยมันจะเปรี้ยวแต่ถ้ามะปรางนี่มันจะหวานแบบ หวานแบบเลยอันนี้มะปรางนะแต่นี่มะยงชิดเดี๋ยวกินลองชิมดู มันจะมีออกขมๆเปรี้ยวๆหน่อยรสชาติจะไม่เหมือนกันมะยงชิดกับมะปรางนะถ้าท่านชิมทำเป็น
มะยงชิด
ถุงละ20เหรอ เหมาหน่อยเหมา
อยากชิมมะยงชิดอะครับ
อยากกินมะยงชิด ลองดู80โอเคขอบคุณค่ะ ซื้อต่างหาก มีร้านที่น่าสนใจอยู่ร้านหนึ่งครับมีคนแนะนำมาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้อะไร
ห่อหมกค่ะ
ห่อหมกอันนี้ล่ะคะ
ขนมค่ะมีไส้กล้วยเผือกฟักทอง
ใส่ไส้เผือกฟักทองนะคะอันนี้ห่อหมกน่าสนใจนะฮะอันนี้อะไรไส้อะไรใบยออย่างเดียวเลย
ใบยอกับปลาช่อนจ้ะ
โอ้ยกะทิเยอะเลย
ช้อน
ใบยอกะทิเยอะเลยอะกะทิเต็มไปหมดเลย
ใช้ได้ไหมคะ
อร่อยแบบบ้านๆอร่อยแบบห่อหมกแบบบ้านๆแต่อย่างเงี้ยมันเป็นห่อหมกที่ฝีมือคนทำคือคนพื้นที่คนแบบบ้านๆคือเนี่ยคนนี้คือคนทำสวัสดีครับ
นี่ค่ะแม่ค้าตัวจริงมาแล้วค่ะ
เป็นคนทำใช่ไหมเนี่ย ฝีมือมากเลยทำ
น้ำพริกปรุงเองค่ะ
ต้องแบบ โอ้อย่างนี้ไปเรื่อยๆป่ะ
ตอนนี้ไม่คนแล้ว
เป็นอะไรอ่ะใช้เครื่องปั่นเอาคือคนไม่ไหวแล้วคืออายุมากแล้ว
ใช้เครื่องปั่นเอา ก่อนคน
เมื่อก่อนคนเลยอ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะคนเลย แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ไหวแล้วใช้เครื่องปั่นปั่นเอาใช่ไหมโอเค อ้าวส่งเขา <laughs> พี่เฟิร์นนะ
ท่านผู้ชมครับขอเข้าสู่ช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ด
ขอโทษครับ ตัวเอง ตัวเอง เธออะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาริงาโตะโกไซมัสอาจจะงงว่าอะไรอยู่ดีๆมาพูดภาษาญี่ปุ่นใส่ เพราะว่าวันนี้นะคะ ช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ดกับการทำอาหารที่ไม่ต้องโปรแต่อยากโชว์ว่าเซียนวันนี้ เมนูโชว์เซียนของเฟิร์นคือ ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น เอาล่ะ ยากไหม ไม่ยาก แต่ส่วนผสมอาจจะเยอะสักนิดนึง คือเพิ่งไปญี่ปุ่นมาไง ก็เลยแบบว่าอยากจะเอาเมนูนี้มาโชว์เซียนเลยไง แต่รสชาติที่เหมือนนั่งกินอยู่ใต้ต้นซากุระ มองภูเขาไฟฟูจิทำเองง่ายๆ ส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ส่วนผสมประกอบไปด้วยแครอท มันฝรั่ง แอปเปิล กล้วยหอม หอมหัวใหญ่ เครื่องแกงกะหรี่ ผงกะหรี่ กระเทียมจีน น้ำตาลทราย เกลือ ซอสปรุงรส เนื้อสับ น้ำ น้ำมัน เนื้อชิ้น เนยสำหรับทอด พริกไทยดำป่นค่ะ เอาล่ะ อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ช็อตโตะช็อตโตมาเตะ ช็อตโตมาเตะนะคะ ว่าอย่าเพิ่งตกใจว่าส่วนผสมมันเยอะ แต่ว่า วิธีการทำมันง่ายค่ะ มาขั้นตอนแรกเลยดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่ามันยากมันเยอะอะไร เดี๋ยวเราจะเอา ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเอากระเทียมไปผัดในกระทะ แล้วก็ส่วนอื่นๆด้วย มาตามมาตรงนี้เลยมา เราจะมาโคนิจิวะกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่1โตะนะคะ <laughs> เริ่มจากการที่เราจะผัดกระเทียมจีนสับนั่นเองนะคะ ไฟกลางๆแล้วเนาะ ใส่น้ำมันลงไป ให้มันอยู่ตรงกระทะโตะนะคะ วันนี้เราจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นเมนูญี่ปุ่นนะคะ พอกระทะร้อนได้นิดหน่อยนะ อย่าให้ร้อนจัดมาก เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ ก็ใส่กระเทียมจีนสับลงไป เจียวกระเทียมให้ สีออกเหลืองๆนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นแล้ว อยู่ดีๆก็ไปเป็นจริงได้ยังไง ตอนแรกเป็นญี่ปุ่นอยู่เลย ใส่หอมลงไป แอนนาก็มา หอมหัวใหญ่ไร สักยักเลย ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเจ้าหอมหัวใหญ่ มันเริ่มใสๆละ จากนั้นค่ะ ใส่นี่เลยเนื้อสับนะคะ จริงๆแล้วใครไม่ทานเนื้อก็ใช้เป็นหมูสับ คือตามใจชอบเลยนะ แต่เผอิญว่านี่ไม่กินหมูไง ก็เลยต้องเป็นเนื้อสับ จัดไป พอเนื้อเริ่มสุกนะคะ ใส่แครอทลงไป มันฝรั่ง เวลาเรากินข้าวแกงกะหรี่อะไรเงี้ย เวลาต้มๆมันจะต้องมีมันฝรั่งอยู่ข้างในด้วยเนาะ มันจะอร่อย และสูตรเด็ดของเราในวันนี้เขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่กันนะ เพื่อจะเพิ่มความหวาน เพิ่มความกลมกล่อมของรสชาติของตัวน้ำแกงกะหรี่ ก็คือแอปเปิ้ล สับให้เล็กๆนะสับให้เล็กๆเลยก็ ใส่แอปเปิลลงไป และไม่ใช่แค่นั้น กล้วยสับเล็กๆเหมือนกันหั่นเล็กๆใส่ลงไป มันจะเพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความข้นความหนืดความหอมความหวานให้กับรสชาติของข้าวแกงกะหรี่ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันจากนั้นค่ะใส่ผงกะหรี่ลงไปค่ะทั่วแล้วกันเนาะพอเริ่มผัดจนสลดแล้วนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นใส่หม้อเพราะว่าเราจะเริ่มเติมน้ำเติมอะไรลงไปละ จากนั้นค่ะพอเราเปลี่ยนเอาส่วนผสมมาใส่ในหม้อแบบนี้นะคะต้องใส่น้ำเปล่าลงไประวังนะคะมันจะแช่ชูชาชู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 ไปเท่าไหร่ละโอเค อันนี้ก็คือเป็นแกงกะหรี่แบบก้อนมันจะมีความเข้มข้นกว่านะจากนั้นค่ะก็เดี๋ยวตัวก้อนๆเมื่อกี้นี้ที่เป็นแกงกะหรี่มันก็จะละลายนะคะก็ใส่ปรุงรสค่ะน้ำตาลทรายค่ะไม่ต้องหวานมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่ขนมมันต้องไม่หวานเท่าไหร่เกลือนิดนึงค่ะซอสปรุงรสค่ะโอเคจากนั้นค่ะเราจะทำการเคี่ยวมันอย่างนี้นะคะต้มมันไว้อย่างนี้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะได้แกงกะหรี่หอมหวานน่ารับประทานสุดๆสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวแอ่แห่จูฮูโตจีแจ่มโบ๊ะไปเลย ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็เคี่ยวทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เริ่มหนืดเริ่มเข้าที่แล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะปิดไฟ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทอดเนื้อแล้วก็ทำส่วนผสมขั้นตอนต่อไปกันค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อชิ้นแบบนี้เป็นแบบสเต็กเลยนะคะลงไปทอดก่อนที่จะทอดเดี๋ยวเราจะขออนุญาตโรยเกลือ นิดนึงนะคะที่เนื้อสเต็กนะคะเนื้อสเต็กเราก็ใช้ส้อมจิ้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 มให้มันแบบมีรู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 อะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะพริกไทยด้วย สเต็กนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าคนเนี่ยจะชอบแบบสุกมากสุกน้อยสุกปานกลางก็คือแล้วแต่ชอบเนาะเอาเนยลงจริงๆแล้วมันชอบอะเวลาใส่เนยเยอะห้ามตกใจนะเป็นคนชอบหอมๆ จากนั้นค่ะ เนื้อสเต็กโยนลงไปเลยจริงๆแล้วเฟิร์นเป็นคน ไม่ชอบสุกมากเพราะว่ามันทำให้เนื้อเหนียวเคี้ยวปวดกรามมากก็ขออนุญาตเป็นมีเดียมแรกันแล้วกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจัดจานแบบญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตราดเจ้าแกงกะหรี่อันนี้นะคะลงไปในข้าว
กำลังเหงาเหงาทุกครั้งตัวเธอต้องมาพอดีไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวแกงกะหรี่นะคะสไตล์ญี่ปุ่นเป็นแกงกะหรี่เนื้อแล้วสมมติใครอยากกินไก่หมูก็ตามสะดวกตามใจชอบเลยตามบายตามบายนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอชิมหน่อยก็แล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะมาชิมกัน
เธอกำลังจะทำอะไรเราว่าเธอเสียใจน้ำตาเธอกำลังจะไหล
โหน่ากินมากอ่ะน่ากินมาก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 อ่ะกินเลยก็แล้วกันนะข้าวก็ต้องเป็นข้าวแบบญี่ปุ่นด้วยนะข้าวญี่ปุ่นก็จะเม็ดอ้วนๆสั้นๆนะข้าวไทยก็จะเม็ดผอมๆยาวๆหน่อย นี่ก็เป็นข้าวญี่ปุ่นแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ข้าวไทยก็ได้นะแต่จริงๆแล้วข้าวญี่ปุ่นก็ซื้อง่ายแล้วนะ ชิมแล้วนะ นุ่มมากหอมมากด้วย คุณผู้ชม เป็นครั้งแรกที่เวลาทำแล้วอยากแบบชวนทีมงานมากินอ่ะ มันอร่อยจริงๆ คืออยากโชว์อ่ะอยากโชว์ว่าตัวเองทำอร่อยอ่ะแล้วก็รสชาติของตัวแกงกะหรี่เนี่ยมันไม่ได้เผ็ดจนเกินไปแต่มันเป็นซ่าๆแบบเผ็ดแบบ ซ่าๆให้เราได้รู้สึกสนุกสนานนี่เป็นไงซ่าๆให้เรารู้สึกสนุกสนาน มันกลมกล่อมบวกกับกินตอนแรกเราคิดว่าถ้าเคยกินแบบเป็นทงคัตสึจะ work กว่าไหมแต่วันนี้มาในรูปแบบสเต็กเนื้อโอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินอร่อยมากๆแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อ ก็ลองเอากลับไปทำที่บ้านกันดูเซโด วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็เข้ามาได้นะคะ Instagram ของ family_eating นะคะแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์อะไรกันมาได้ส่งรูปแชร์รูปก็ได้เลยนะเดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วเจอกันค่ะสัปดาห์หน้ากับการทำอาหารที่ไม่ต้องโปรแต่อยากโชว์ว่าเซียนในช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ดในวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย อร่อยมาก
วันอยากให้เธอมีรอยยิ้มปัญหาที่มันคงมาหนักแค่ไหนอยากขอให้เธอนั้นจงอุ่นใจอย่าหวั่นไหวไม่ว่าเธอจะไม่เหลือใคร ฉันจะทำให้เธอยิ้มเอง
เอาละครับเป็นไงครับลูกสาวทำน่ารับประทานนะครับในช่วงเฟิร์นฟาสต์ฟู้ดน่าอร่อยไหมครับ
ได้ค่ะ
น่าอร่อยแล้วของที่เห็นอยู่น่าอร่อยไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
สมยศครับ
สมยศชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลุงค่ะ
ลูกนะขายได้ยังเนี่ยอย่างนี้
ขายมา5 ปีแล้วค่ะ
ที่นั่งอยู่นี่สังเกตดูขายดีมากเลยอะทั้งสองคนไม่มีเวลาคุยอะอะไรขายดีที่สุดร้านเนี้ย
ขายดีทุกอย่างค่ะ
ขายดีทุกอย่างเลยถ้าไม่มีอะไรให้ชิมบ้างเหรอ
ชิมได้ค่ะ อยากชิมอะไรชิมได้เลยค่ะ
เอาขนมปังเนยเนี่ยเนยสด
เนยสด
เนยสดมาเนยสดแล้วอะไรลูกอะไรลูก
ไส้ครีม
ไส้ครีมอ่ะเดี๋ยวกินชิมหน้าร้านเลยนะฮะ ไม่เปิดถือดีๆโอเคทำเองหรือเปล่าเนี่ยทำเองหรือเปล่า
ทำเองค่ะ
ทำเองนะ
อะไรครับ
คืออยู่ที่ตลาดโพพยาสุพรรณบุรีแต่เหมือนเนี่ยเอาไปขายบนห้างได้เลยเนี่ยเอาละโอเคครับถือว่ามาอุดหนุน ร้านอยู่กลางตลาดเลยนะ
ครับ
แบบนี้มีอยู่ร้านเดียว
ครับ มีร้านเดียว
มีร้านเดียวมาโพพยานะน่ารับประทานมาก
ครับ
หอมด้วยหอมเลยโอเคขอบคุณครับ
ครอบครัวตัวกิน